สวัสดีครับทุกคนเนาะครับเนาะ ควายน้อยเกิดใหม่ ว้าย นะครับ เป็นตาชั่งเลย เกิดใหม่ๆ แม่กำลังเลียเนาะครับเนาะ คือให้ความช่วยเหลือลูกน้อยนะครับ แม่ไฝคำออกลูกอีกแล้วหนึ่งตัวครับ ผู้ใดเคยติดตามเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่ขายาว นู่น โว้ย แม่ไฝคำเอ้ย มาเป็นตาตั้งเด้อลูกเอ๋ย <laughs> ครับ เอ้า เอ้า ครับ นะ แม่เพิ่นพยายามช่วยเหลือนะครับ นะ นะครับ กระตุ้นให้ลูกน้อยนะครับ เพิ่นสิซอยเหลือกันเองเพิ่นนะครับ เฮาก็เบิ่งอยู่ห่างๆ เนาะครับเนาะ นะ ไว้ ออกแล้วจังมาเห็น ค้ำคูณนะครับ เพิ่นบ่ยากเลย แม่ไฝคำนี่ให้ลูกดีมากเลย แน่ กินหญ้าพร้อมบาดนี้ นี่ครับ เพิ่นมีอาการอยู่แต่เว็นพุ้นละเนาะครับเนาะ กว่าเพิ่นสิออกมาได้ ก็เป็นลูกสาว ได้ลูกสาวครับ ได้ลูกสาว ขนดำเมี่ยม เหมือนแม่เลยครับ ครับ นะครับ ชมแม่ ตัวใหญ่นะครับ ปีละหนึ่งตัวนะครับ ตอนค่ำพอดี เกือบ 17 นาฬิกาแล้ว นี่ครับ ลูกเพิ่น มีแต่ลูกเพิ่นนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่ก็ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้นี่ครับ ครับผม อันนี้คือตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ในคอกเนาะ โน่น นี่คือพี่ตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ ไล่เลี่ยกัน แล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมีย แล้วก็ตัวนั่นครับ อ้าว สิลุกแล้วครับ นั่น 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 เพิ่นช่วยเหลือ นั่น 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 เอา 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 เอาลูก เอา เอา แม่ก็พยายามกระตุ้นให้ลูกลุก อ้าว นั่นเห็นบ่ครับ บ่เป็นหยังเด้อครับ อย่าตกใจ เพิ่นสิเป็นการที่ออกมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ผมก็ปล่อยจั่งซี้ล่ะ เฮาก็เบิ่งอยู่ห่างๆ เฉพาะแม่ฝายคำนะครับ แต่ว่าตัวอื่นผมก็บ่ฮู้ ผมก็บ่ค่อยได้ปฐมพยาบาลกับลูกเพิ่นพอปานใดเนาะ มีแต่ยืนเบิ่งจั่งซี้ให้ห่างๆ กายกว่าว่าสิเหลือบ่ากว่าแรงครับ เพิ่นดูแลดีนะครับ แม่ฝายคำนี่ การเตรียมก็คือเตรียมคูน้ำ ปกติก็ใส่เกลือนะครับผม ใส่เกลือให้กินน้ำ ยามเพิ่นอยากเพิ่นก็ไปจิบได้ครับ เพิ่นบ่กินหลาย ยามเพิ่นออกลูกเพิ่นสิเป็นจั่งซั้นครับ เพิ่นสิกินเทื่อละกึบสองกึบ ก็แม่บางตัวครับ ตามที่ผมเคยเลี้ยงแม่บางตัวนี่สิบ่คือแม่ฝายคำนะครับ แม่ฝายคำนี่สิอนุบาลลูกดีที่สุดนะครับ บางตัวนี่เอาเขาขีน เฮ็ดเป็นตาย้านเป็นตาเจ็บ อันนี้เพิ่นสิฮู้จัก ตามภาษาสัตว์นั่นนะครับ เพิ่นก็จักฮักลูกคือกัน บ่เคยซนลูก บ่เคยสาดลูกเด้นี่ มีแต่ลูกพาไป แม่คอยไปนำก้นลูก ลูกเพิ่นนี่แข็งแรงทุกตัวครับ กินหญ้าเก่ง ครับ คลิปก่อนปีกายนี่ก็คือออกตัวนี้ครับนี่ ตอนนี้โตแล้วโน่นนะครับ ปีกายนี่ที่ไผเคยได้เบิ่งคลิปนะครับ ปีนี้มาออกตัวนี้ ได้ตัวเมีย ได้ลูกสาว แม่ฝายคำนี่ได้ลูกสาวครับ ส่วนมากเพิ่นสิได้แต่ควายเถิก มาปีนี้ได้ลูกสาวครับ อุ้ย พู้นนอนบ่เต้งอยู่บาดนี้ แม่เพิ่นก็คอยเลียคอยเช็ดให้ อีกบ่เหิงเลยครับ แม่เพิ่นก็สิเอาปากเอาหูดังนี่ไปตุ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  คือลักษณะว่าสิพยุงนะครับ พยุงให้ลุก แน่ๆๆ บ่แม่นซะละบ่ <laughs> ทำท่าจั่งซี้แต่เก่าแม่นเด้ครับ ตามแต่เคยชมมา ตามแต่เคยดูแลเพิ่นมา เพิ่นสิเอาเต๋อตุ บ่ให้ลูกอยู่นิ่งว่าซั่นซะ พยายามขยับเขยื้อน แม่นหยังลูก สิกินน้ำบ่ลูก กินน้ำบ่ นี่ครับ คูน้ำเพิ่น แน่ๆๆๆๆ อย่า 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 อย่าไปฉีกติล่ะลูก อย่าไปฉีก บ่แม่นเพิ่นสิกินนะครับ เพิ่นฉีก เพิ่นหยังเพิ่นแล้วบ่จัก บ่เคยกินผ้ากินแพรเด้อครับ ควายบางซุมบางอันนี้กินเชือก กินผ้า กินถุงพลาสติก แต่ควายซุมนี้บ่เคยครับ ก็พอดีแม่บ้านเพิ่นโทรบอกนะครับ โอ้ย ผมก็ไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ อุ้ย อิ อิ ลุกติล่ะ ลุกให้พ่อเบิ่งแหน่ ลุกมา ลุก ลุก ได้ยินบ่ครับ เสียงฮ้องมา อิ ฮ้องค่อยแท้ลูก ฮ้องค่อยแท้ โอ้ย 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 ถุง ถุง ดุงทุย ดุงทุย ทุ ดุงทุย ดุงทุ ดุงทุย ว้าย ทุ ดุงทุย ดุงทุ ดุงทุย ครับ ครับ อู้ ขน ที่จริงนะครับ เล็บนี่เนาะครับเนาะ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็บอกให้ผมแกะเนาะ สมัยพ่อแม่ผมเลี้ยง แกะนั่นๆ ให้มาสิลุกแล้วครับ เอา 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 พยุงขึ้น นี่ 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 มีนะครับ โอ้ โอ้ ชุด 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 เอ้า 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 นี่ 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 โอ้ย อีไฟ นี่ โอ้ย ไปสิโตนลูกกู เอ้ย เอ้ย ไฟเอ๋ย เพิ่นบอกให้แกะ แต่ว่าเล็บเฮาอย่าไปแกะดีกว่า เพราะว่ามันเป็นกันพวกกันกระแทกนะครับ กันกระแทกเบิ่ง เอา สิคอโจมขึ้น เอา ลุก เอา ลุก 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 เบิ่งลูก แน่ๆ ไป เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งค่อยชม เอาเบิ่งสิลุกได้บ่ลูก เอ้ย ถ่ายก็บ่มีขาตั้งเนาะครับเนาะ บ่มีขาตั้ง <laughs> น่ะ น่ะ เห็นบ่ เพิ่นไปกินเบิ่งเด้อครับ เพิ่นสิกิน แน่ แน่ ขวมถิ่มซ้ำบาดนี้ ควายครับ ว่าสิจักความก็บ่จักความคือคนปานใดเด้เนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องดูแลใกล้ๆ ชิด ครับ แอะ ลูก แอะ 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 ลูก แอะ แอะ ลูก แอะ เบิ่ง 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 แอะ ลูก แอะ เบิ่ง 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 ว้าย แอะ ลูก แอะ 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 แน่ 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 เอ้ย ครับ เลียอยู่บ่เซาจั่งซี้แหล้ว อึบ อึบ ลูก อึบ เบิ่ง อึบ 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 ลุก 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 เอ้า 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 ลุกเบิ่ง ลุกเบิ่ง <laughs> ครับพี่น้อง ทรงอยากลุกเลยเด้ เดี๋ยวเอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ครับผม